สวัสดีค่ะพบกับช็อตลูกหนังวันนี้นี้ข่าวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาฝากค่ะ ราย่าปัดจุดโทษ อาร์เซนอล อตาลันต้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลเก็บหนึ่งแต้มกลับบ้าน หลังบุกไปเสมอ อตาลันต้า ศูนย์ต่อศูนย์ ในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดย DavidRaya ผู้รักษาประตูของอาร์เซนอล โชว์ฟอร์มสุดยอดเซฟจุดโทษสำคัญในครึ่งหลัง ช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตู อตาลันต้า ภายใต้การคุมทีมของ GianPieroGasperini จัดทีมในระบบ สามถึงสี่ สองถึงหนึ่ง ขณะที่อาร์เซนอลนำทัพโดย MikelArteta จัดตัวผู้เล่นชุดใหญ่ มี DeclanRice คุมแดนกลางและ GabrielJesus ยืนหน้าเป้า เกมนี้ อตาลันต้ามีโอกาสทองในนาทีที่ สี่สิบแปด เมื่อได้จุดโทษจากการทำฟาวล์ของ ThomasPartey แต่ MateoRetegui ยิงไปติดเซฟของ DavidRaya ที่โชว์ความยอดเยี่ยมในการป้องกันลูกโหม่งซ้ำได้อีกครั้ง แม้ว่า อตาลันต้า จะครองเกมบุกมากกว่า แต่ไม่สามารถเจาะแนวรับของอาร์เซนอลได้ จบเกมแบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนนในนัดเปิดหัวศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ไว้พบกันใหม่ในข่าวต่อไปสวัสดีค่ะ